มีผู้กล่าวขานกันว่า สตรีที่ผมยาวสลวยปลิวไสวตามสายลม ทูลโลงศพไว้บนศีรษะและเดินผ่านหมู่บ้านในยามค่ำคืนนั้น คือมะแพหวา ว่ากันว่า หากเห็นโลงศพของนางวางอยู่หน้าบ้านหลังไหน บ้านหลังนั้นจะประสบเคราะห์ร้าย และจะมีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิต วันนี้เราจะมารายงานเรื่องราวของผู้พิทักษ์สุสานมะแพหวา เรื่องราวของเธอได้รับการเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จึงน่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักมะแพหวา หากท่านยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของเธอ ก็ควรดูและทำความรู้จักไว้ ของมะแพหวานั้นเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของ
พระเจ้าบาจีดอ เจ้าชายแห่งสกาย กษัตริย์องค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ก้นบอง เธอเกิดที่เมืองแปรพร้อมกับพี่น้องสองคน พี่ชายของเธอชื่อหม่องจานสิก รับราชการเป็นอาลักษณ์ของเจ้าเมืองแปร และมียศเป็นมินเยตดิบบะ หลังจากที่พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตไปทีละคน เธอก็ได้อาศัยอยู่กับพี่ชายหม่องจันสิก และพึ่งพาเขาราวกับเป็นบิดามารดา แม้ว่าพี่ชายจะรักเธอ แต่เขาก็มักจะเมา และก่อเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่บ่อยครั้ง การดื่มสุราทำให้หม่องจันสิกเข้าไปพัวพันกับพวกโจรผู้ร้าย และในที่สุดเขาก็ก่อกบฏต่อเจ้าเมืองแกร และถูกกษัตริย์ลงทัณฑ์
น้องพี่ เราต้องหนีไปเดี๋ยวนี้ หากอยู่ที่นี่ต่อไป ชีวิตของพวกเราจะเป็นอันตราย
จากนั้นสองพี่น้องจึงลงเรือลำเล็ก และเดินทางล่องไปตามแม่น้ำอิรวดีตลอดทั้งคืน ขณะที่พวกเขาล่องเรือไปตามแม่น้ำ ก็ได้พบกับบริเวณที่ผู้คนอาศัยอยู่เบาบาง มีทะเลสาบมากมาย และต้นไม้หนาทึบ หลังจากนั้น สองพี่น้องก็ได้เริ่มตั้งรกรากในหมู่บ้านอาเทาชาแขในแถบนั้น โดยปลอมตัวเป็นคนจนวรรณะต่ำ และเปลี่ยนชื่อจากหม่องจานสิกเป็นหม่องซานแหม และจากมะแพหวาเป็นมะแทอู สองจากสิกหรือที่รู้จักกันในชื่อหม่องซานแหม่ เนื่องจากเคยทำงานรับใช้กษัตริย์เพียงอย่างเดียว และไม่รู้วิธีหาเลี้ยงชีพด้วยวิธีอื่น จึงทำงานเป็นชาวประมง เพื่อหาอาหารประทังชีวิต แม้ว่ามะแผหวา หรือที่รู้จักกันในชื่อ มะแทอู จะไม่ชอบงานของพี่ชาย แต่เธอก็ไม่อาจหลีกหนีได้ และต้องยอมรับในชะตากรรมของตน
พี่น้องได้กำไรจากการงานที่เป็นบาปของพวกเขา และในไม่ช้า พวกเขาก็กลายเป็นคนร่ำรวยในหมู่บ้าน
มองซานแหม่เป็นคนขี้เมามาโดยตลอด และเมื่อเขาเข้ามาบริหารธุรกิจประมง เขาก็เริ่มใช้ชีวิตอย่างเสเพด้วยความมึนเมาและความรุนแรง น้องสาวของเขามาแทอู เป็นที่หมายปองของบรรดาลูกชายคนรวยในหมู่บ้าน เพราะความงามของเธอ แต่เพราะพี่ชายของเธอหมองซานแมบจึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เธอ และแล้ววันแห่งโชคร้ายของพวกเขาก็มาถึง แมทเทอูกำลังเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม พร้อมกับเมฆฝนสีดำทะมึน และคิดว่า
พี่ชายข้าอยู่ที่กระท่อมเฝ้าปลา ไม่ได้กลับบ้านมาสามวันแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะสบายดีหรือเปล่า ข้าควรจะไปดูเขา แล้วจะเอากระจาดไปใส่ปลาด้วย
จากนั้นเธอก็พายเรือไปยังบ่อที่พี่ชายของเธออยู่ เมื่อไปถึง เธอก็ไม่เห็นพี่ชายของเธอ แต่กลับเห็นไหเหล้าและถ้วยสุรา จึงได้แต่ถอนหายใจ
ท่ามกลางสายฝนเช่นนี้ เขาหายไปไหนกันนะ ข้าควรจะเอาปลาออกมาก่อนที่เขาจะกลับมา
จากนั้นเธอก็กำลังเอาลอบดักปลาที่อยู่ใกล้กระท่อมออกมา ในขณะนั้น ซานแหม่กำลังอารมณ์เสียที่จับปลาไม่ค่อยได้ และโกรธจัดเพราะคิดว่ามีภูตผีปีศาจมากินปลาของเขา เมื่อเขากลับมาอย่างมึนเมาท่ามกลางสายฝน เขาเห็นภูตผีตนหนึ่งกำลังเอาลอบดักปลาออกใกล้กระท่อม จึงเงื้อพลาที่ถือมาฟันจนตาย เมื่อเขาสร่างเมาและพบว่าตนเองได้ฆ่าน้องสาว โดยเชื่อว่าเป็นปีศาจ เขาก็ร้องไห้อย่างไม่อาจควบคุมได้ ม้าแทอูผู้น่าสงสารต้องมาจบชีวิตลงด้วยคมพร้าของพี่ชายขี้เมา หลังจากนั้นซานแหม่ก็ยิ่งก้าวร้าวและดื่มหนักกว่าเดิม เมื่อหุ้นส่วนทางธุรกิจพาเขาไปเทศกาลตะบองที่เจดีย์ชเวดากองในเมืองดากองเพื่อปลอบใจ ทุกคนต่างก็ตระหนักว่ากรรมของเขานั้นหนักหนาสาหัสเพียงใด หม่องซานแหม่ได้แต่ยืนนิ่ง ในขณะที่คนอื่นๆกำลังกราบไหว้เจดีย์ชเวดากองด้วยความเคารพ เมื่อผู้แสวงบุญคนอื่นๆบอกให้เขากราบไหว้เจดีย์ เขาบอกพวกเขาว่า เขามองไม่เห็นองค์เจดีย์
กรรมของเขานั้นหนักหนายิ่งนัก ความจริงที่ว่าเขามองไม่เห็นองค์เจดีย์ ทั้งที่ อยู่บนเนินเขาสินขุตระแล้วนั้น ทำให้คนอื่นๆหวาดกลัว หม่องซานแมรีบกลับไปยังหมู่บ้านของตนทันทีด้วยความอับอายและความกลัว ตั้งแต่แรกเริ่ม เขาเป็นคนที่เลินเล่อ และได้นำแผ่นทองคำเปลวที่ตั้งใจจะนำไปถวายเจดีย์ชเวดากอง
ชาวบ้านต่างก็พูดถึงเรื่องของหม่องซานแม่ และมาแทอูไม่หยุดปาก และรู้สึกสงสารพวกเขา มาแทอูผู้น่าสงสารได้กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนไปปรากฏในความฝันของเจ้าอาวาสวัดในหมู่บ้าน และอ้อนวอนว่า ตนไม่มีที่อยู่ ไม่มีเสื้อผ้าใส่ และกำลังเดือดร้อน ท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้ทรงศีลที่ทราบเรื่องราวในอดีตของสองพี่น้อง ท่านจึงอนุญาตให้เธออาศัยอยู่ในสุสานของหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มะแทอ ก็ได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ สุสานของหมู่บ้านอาทองชาแข โดยสวมใส่ชุดสีเหลืองที่เธอชื่นชอบมาตั้งแต่ยังเด็ก
เมื่อผู้ที่ได้พบเห็นมัทแทอูนำข่าวไปแจ้งแก่ท่านเจ้าอาวาส ท่านได้อธิบายเรื่องราวชีวิตของหม่องซานแหมะและมะแทอู หรือที่รู้จักกันในนามหม่องจานสิกและมะแพหวา เนื่องจากมะแพหวาชื่นชอบสีเหลืองเป็นอย่างมาก เป็นสีเหลืองล้วนที่สดใส ไม่มีลายใบไม้หรือดอกไม้ ผู้คนจึงเห็นเธอในชุดสีเหลืองเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เป็นที่รู้จักในนามมะแพหวา
ในเวลาต่อมา พระเจ้าสารวดี กษัตริย์องค์ที่แปดแห่งราชวงศ์ก้นบอง ได้ทรงทราบเรื่องราวนั้น ผ่านทางข้าราชบริพาร และได้มีพระราชกฤษฎีกา ประกาศให้มะแพรหวาเป็นผู้พิทักษ์สุสานราจี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็เป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชน ในฐานะผู้พิทักษ์สุสาน